สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะแวะมารีวิวเป็นกระเป๋าของแบรนด์ Boss Hugo Boss นะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์ของประเทศเยอรมนีนะครับในปัจจุบันเนี่ยลายสินค้าของ Boss เนี่ยเขาจะมี 2 ลายด้วยกันก็คือเป็น Boss กับ Hugo นะครับอย่างใบนี้เนี่ยจะเป็นลายสินค้าที่ชื่อว่า Boss นะครับก็คือจะเป็นลายหลักเป็น main line ของเขาที่จะให้อารมณ์ของความเป็นผู้ใหญ่ที่ดูโตที่ดูภูมิฐานที่ดูสุขุมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลายสินค้าที่เป็น Hugo เนี่ยจะให้อารมณ์ที่รู้สึกว่าเด็กลงมารู้สึกยังรู้สึกแบบสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเรียกเนี่ยเราก็จะเรียกใบนี้ว่าเป็น Boss Hugo Boss นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเรียกสั้นๆนะว่าเป็นแบรนด์ Boss นะครับ ใบนี้เนี่ยผมได้มาด้วยความแบบบังเอิญมากครับแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้อยู่ใน plan เลยด้วยความที่ไปเดินสยามพารากอนนะครับหลังจากที่เราแบบกักตัวกันนานเนี่ยผมก็ไปเดินห้างสรรพสินค้านะวันหนึ่งก็ไปเดินเอ็มโพเรียมอีกวันหนึ่งก็ไปเซ็นทรัลเวิลด์อีกวันหนึ่งก็ไปแบบสยามพารากอนครับก็ไปดูข้าวของว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วปรากฏว่าพอเดินเข้าไปในร้านของ Boss เนี่ยก็เจอกระเป๋าใบนี้วางอยู่นะครับตอนที่เขาวางอยู่เนี่ยเพื่อนๆก็จะแบบธรรมดานะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรแต่ก็ลองหยิบมาสะพายดูว่าเวลาที่เอามาสะพายอยู่บนตัวเองเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าเพิ่งซื้อกระเป๋าคาดอกของ MCM ไปนะครับพอลองสะพายเท่านั้นแหละนะครับเลยได้เห็นว่าทางด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเขามี กิมมิคเล็กๆนะครับก็คือว่าเขามีการเย็บสายสะพายเนี่ยในลักษณะแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบกระเป๋าในแบบรุ่นใหม่นะเป็น generation ใหม่เลย ถ้าให้เพื่อนๆจินตนาการเนี่ยก็คือนึกถึงกระเป๋าของแบรนด์ Dior ที่เป็น saddle bag นะครับที่เป็นกระเป๋าแบบโอ้โหใบที่ทุกคน request อยากให้ผมเนี่ยรีวิวมากแต่ผมไม่มีของนะครับเวลาที่เขาเนี่ย เย็บตะเข็บตรงสายสะพายเป็นลักษณะแบบนี้เวลาที่เราสะพายกระเป๋ามาคาดอกอยู่ทางด้านหน้านะครับตัวกระเป๋าเนี่ยจะตั้งตรงเลยแล้วก็จะเท่มากนะครับคือปกติเวลาเราคาดอกกระเป๋าก็จะเฉียงใช่ไหมครับแต่พอเขาเย็บด้วยตะเข็บองศาแบบนี้กระเป๋าเนี่ยก็จะอยู่ใน position ที่ตรงเพราะฉะนั้นมันก็จะให้อารมณ์ที่แบบในความเนี้ยบในความหรูนะก็จะให้ความแบบมีความ street นิดๆมีความ trendy นิดๆอันนี้คือมุมหนึ่งที่ผมชอบของกระเป๋าใบนี้แล้วพอผมเนี่ยลอง twist กระเป๋ามาทางด้านหลังนะครับเขาก็แนบไปกับหลังแล้วก็สายเนี่ยก็จะ twist แบบเฉียง 45 องศานะครับก็คือเป็นเหมือนเป็นกระเป๋าแบบ cross body ธรรมดาจะไว้คาดอกก็ได้นะครับเอาไว้แบบข้างลำตัวก็ได้หรือจะไว้แบบทางด้านหลังก็ได้นะครับแล้วด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นหนังแบบ soft grain ก็คือเป็นหนัง grain นะครับหนัง grain ก็คือจะเป็นหนังที่เป็นแบบเม็ดๆแบบนี้ครับเหมือนหนังโทโกของแบรนด์ Hermes นะครับ นี่ ก็คือมีความนิ่มนะครับแต่ว่าใบนี้เนี่ยนิ่มแต่อยู่ทรงนะครับทำให้เวลาที่เราสะพายจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายแล้วก็แนบไปกับตัวนะครับสิ่งที่เรียกว่า หนักของกระเป๋าใบนี้ก็คือตัวอะไหล่ครับตัว buckle เท่านั้นเองนะครับเวลาที่สะพายแล้วก็มาโดนตัวผมว่าตรงเนี้ยจะเป็นส่วนที่มีความรู้สึกว่าแบบเกะกะนิดนึงแต่ว่าก็เป็นดีไซน์ของแบรนด์เขาอะนะครับแล้วก็เป็นอะไหล่ที่ค่อนข้างที่แบบดีเลยทีเดียวนะครับนี่ให้ดูนะครับกระเป๋า อยากให้ดูถึงขนาดนะครับผมก็วัดมาคร่าวๆนะครับสำหรับกระเป๋าใบนี้เนี่ยทรงจริงๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆมองจากกล้องเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า กล้องมือถือเนี่ยจะถ่ายเลนส์ออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นมุมหรือเปล่านะครับกระเป๋าใบนี้เนี่ยคือจะเป็นลักษณะคือสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับเขาจะมีลักษณะก็คือ curve ลงนะครับจะไม่ได้เป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแต่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีลักษณะคือ curve ลงมาทางด้านข้างแบบนี้นะครับความกว้างของกระเป๋านะครับจากด้านนี้ถึงด้านนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 29 เซนติเมตรนะครับความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 19 เซนติเมตรแล้วก็ความหนาครับจะอยู่ที่ประมาณ6 เซนติเมตรเป็นไซส์ที่บอกได้เลยว่าจุเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นไซส์ที่แบบเหมาะกับ everyday use ได้เลยนะครับคือจุของแบบเยอะมากนะครับแล้วซิปของเขาเนี่ยก็เป็นซิปที่แบบรูดง่ายมากนะครับนี่เป็นความประทับใจเลยว่าเวลาที่เราเจอกระเป๋าที่แบบซิปรูดง่ายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ work มากนะครับทางด้านบนเนี่ยก็รูดง่ายผมอยากจะให้เพื่อนๆดูเทคนิคการออกแบบกระเป๋าสำหรับคนที่ชื่นชอบงานออกแบบนะโดยปกติแล้วกระเป๋าแบบนี้นะครับทรงแบบนี้ Balenciaga ก็มีใบหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเอาซิปเอาไว้ตรงกลางแต่ใบนี้เนี่ยเขาจะเอาซิปเนี่ยเอามาไว้ทางด้านขอบลักษณะแบบนี้นะครับทำให้กระเป๋าเนี่ยก็คือมีความเป็น structure อยู่แต่เวลาที่เรารูดซิปเปิดเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับความลื่นของซิปเนี่ยคือลื่นมาก เวลาที่โค้งแบบเข้ามุมต่างๆเนี่ยคือแบบเนียบเนียนกริบแบบสนิทมากครับคือเปิดกระเป๋าแบบง่ายกว่าที่ผมคิดเยอะมากเลย แล้วด้วยวัสดุของเขาเนี่ยเป็น soft grain ทำให้เวลาที่เราเนี่ยเปิดกระเป๋าเนี่ยเราสามารถที่จะง้างเอาของแบบนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะล้วงเก็บของนะครับปิดใน main pocket เนี่ยก็คือทำได้สะดวกมากๆนะครับที่สำคัญก็คือตัวฟันซิปนะครับจะไม่คมเท่ากับตัวกระเป๋าของ MCM ของ MCM เนี่ยตรงฟันซิปตรงนี้จะมีความคมที่มากกว่าของ Hugo Boss เนี่ยนะครับจะคมน้อยกว่าตัวซิปเนี่ยเขาใช้เป็น YKK เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นรุ่นที่ดีมากๆเลยคือไม่ค่อยคมนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าสามารถที่จะเปิดหยิบของที่อยู่ทางด้านในกระเป๋าเนี่ยได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็รูดซิปได้ง่ายมากแต่จะมีหัวซิปแค่ด้านเดียวเท่านั้นนะครับหัวซิปของ Boss เนี่ยก็จะมีความพิเศษนะครับก็คือว่าจะมีลักษณะคือตันนะครับแล้วก็แข็งแรงดูเท่ดูทะมัดทะแมงแล้วก็จะมีตรง hook นะครับก็คือตรงตัวเกี่ยวเนี่ยสามารถที่จะใส่พวกพวงกุญแจเพิ่มเติมได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นงานดีไซน์ของเขานะครับผมมีใบเก่าให้ดูนะครับนี่ เป็นใบจิ๋วนะครับถึงแม้ว่าเป็นซิปเล็กเนี่ยนะครับเขาก็ยังมี detail ของซิปที่มี character ในแบบของ Hugo Boss นะครับของ Boss ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วก็ซิปเนี่ยรูดง่ายมากนะครับ ตรงบริเวณอะไหล่นะครับทางด้านข้างตรงนี้ก็จะมีการสแตมป์คำว่า Boss เป็น Hugo Boss นะครับลักษณะแบบนี้ อะไหล่เนี่ยจะคล้ายๆกับ Prada นะครับคือมี space ให้เราสามารถจะเอาพวงกุญแจเนี่ยไปหิ้วประดับได้นะครับแล้วก็ ทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัว buckle แบบนี้นะครับก็จะสลักคำว่า Boss Hugo Boss แบบนี้นะครับสามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับดูหรูหรานะครับดู Luxury แล้วก็แข็งแรงนะครับก็ feeling แบบเหมือน Prada เป๊ะๆเลยครับ นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ผมเองเนี่ยผมถามพนักงานขายนะว่าพวกอะไหล่พวกนี้จะลอกหรือเปล่านะครับพนักงานขายทุกคนก็บอกว่าอะไหล่เนี่ยไม่ลอกแน่นอนแต่ว่าอาจจะมีรอยขูดขีดไปตามการใช้งานก็คือเป็นรอยขนแมวนะครับก็คือทุกคนเนี่ยตอบเหมือน Prada เป๊ะนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่ใช้มานะครับอะไหล่ของ Boss เนี่ยก็ถือว่าโอเคไม่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวหัวซิปนะครับหรือว่าตัวซิปแล้วก็ตัวหนังก็ถือว่าโอเคมากนะครับนี่ หนังก็แบบสวยงามมากครับ เขาก็จะมีการสแตมป์คำว่า Boss Hugo Boss แบบเล็กๆนะครับอยู่ตรงนี้ เวลาที่เราสะพายจริงๆเนี่ยถามว่าคนเห็นไหมว่าเป็นยี่ห้ออะไรผมว่าคนไม่ได้เห็นหรอกว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับแต่ว่าด้วยความเนียบของหนังนะครับด้วยความเท่ของซิปด้วยโครงสร้างแล้วก็ structure ต่างๆของกระเป๋าเนี่ยมันทำให้กระเป๋าเนี่ยดูหรูหราในแบบของเขาเองนะครับ ผมใส่อะไรในกระเป๋าบ้างนะครับช่องหน้านะครับผมก็จะใส่เป็นแบบเนี่ยครับเป็น สตางค์เงินสดนะครับช่วงนี้โควิดก็เลยเอาสตางค์เนี่ยใส่ไปในถุงซิปล็อกนะครับเพราะว่ากันเชื้อโรคนะครับแล้วก็มีกุญแจบ้านนะครับมีบัตรรถไฟฟ้าก็เรียกว่าเป็นแบบ quick pocket อ่ะให้เราสามารถที่จะแบบรูดแล้วก็แบบหยิบใช้งานได้เลยนะครับส่วน main pocket เนี่ยนะครับมีช่วงนี้ผมว่าทุกคนก็ต้องพกเหมือนกันก็คือเป็นแบบสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มีถุงช้อปปิ้งเวลาที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็จะมีเป็นแบบ เสื้อกันฝนเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ เวลาที่เราพกแบบเสื้อกันฝนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเบานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถที่จะป้องกันตัวเราได้ทั้งตัวรวมทั้งกระเป๋าของเราด้วยนะครับก็คือคลุมไปทั้งตัวแล้วก็กระเป๋าของเราเนี่ยคือ work ที่สุดนะครับแล้วก็จะมีเป็นหน้ากากสำรองอันนี้เป็นของแบรนด์ Mountain Hippo ครับอันนี้คือใช้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวไว้ผมจะทำรีวิวในคลิปถัดๆไปนะครับจะเป็นแบบ 3 layer นะครับ Mountain Hippo ก็เป็นของแบรนด์แบบญี่ปุ่นนะครับนี่ ก็ใช้ดีมากแล้วก็เขามี2สีก็คือมีสีขาวกับเป็นสีดำอันนี้ผมต้องสำรองเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าหน้ากากของเราแบบเปื้อนไปสักหนึ่งอันหรือว่าขาดหรือว่าหล่นหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราไม่มีหน้ากากนี่คือเราไม่สามารถที่จะเข้าห้างสรรพสินค้าหรือว่าแม้แต่เข้าตลาดเนี่ยก็ถ้าไม่มีหน้ากากเขาก็ไม่ให้เข้านะครับปัจจุบัน แล้วก็จะมีช่องทางด้านในแบบนี้นะครับนี่ ไม่แน่ใจว่าดูผ่านกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ แล้วก็สามารถที่จะแบบใส่ของผมก็ใส่เป็นเงินสำรองเอาไว้ทางด้านในนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นแบบเป็น zip pocket ทางด้านในนะครับ lining ทางด้านในก็จะเป็นผ้านะครับแล้วก็ทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ ที่ใส่ บัตรนะครับก็คือจะเป็นหนังทั้งหมดนะครับใส่ card ได้ทั้งหมด4ใบ1 2 3นะครับใบที่4เนี่ยสามารถ twist ใส่เป็นแบบแนวตั้งได้นะครับแบบนี้ นะครับก็คือสามารถจะใส่ของได้แบบ จบใบเดียวนะครับจุเยอะนะครับรูดซิปปิดง่ายแล้วก็มีความ soft นะครับก็คือดูแบบ เข้าไปกับ รูปร่างเวลาที่เราแบบสะพายนะครับฟังก์ชันการใช้งานถือว่าโอเคมากนะครับก็ประทับใจมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับใบนี้เนี่ยตอนที่ผมไปดูเนี่ยผมไปดูที่สยามพารากอนนะแล้วก็ที่สยามพารากอนเนี่ยคือเขามีเป็นใบสีออกแบบแนวน้ำเงินนะครับแล้วผมก็ลองถามหน้าร้านดูว่าแบบมีสีดำไหมครับอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ลองเช็คให้ดูนะครับในระบบคอมพิวเตอร์ปรากฏว่าใบสีดำเนี่ยมีของอยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมผมก็เลยตัดสินใจนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยครับไปรับใบนี้มาจากเซ็นทรัลชิดลมก็ต้องขอบคุณพนักงาน Boss Hugo Boss ที่สาขาสยามพารากอนนะครับที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับมีการโทรเช็คโทรประสานว่ามีของจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ส่งไลน์คุยกันก็เลยทำให้ได้กระเป๋าใบนี้กลับมานะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ happy มากนะครับสำหรับราคาใบนี้นะครับราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 17,800 บาทนะครับแต่ว่าราคาตอนนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นราคาที่เขาลดราคา 40% เพราะฉะนั้นก็จะได้มาในราคาแบบหมื่นต้นๆอ่ะหมื่นแบบนิดๆเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นราคาที่ดีมากสำหรับกระเป๋าหนังเกรนทั้งใบนะแล้วก็เป็นใบใหญ่นะครับแล้วก็อะไหล่ทุกอย่างก็ดีแล้วก็ตอบโจทย์กับการใช้งานนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะลองรีวิวเปรียบเทียบ sizing ขนาดกับตัว MCM ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับแล้วก็น่าจะเหมาะกับคนที่กำลังมองหากระเป๋าคาดอกที่อยากได้ลุคที่ดูภูมิฐานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่ดีในราคาที่ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับอย่างตอนนี้ ในสังคมออนไลน์โลกออนไลน์เนี่ยทุกคนก็พูดกันถึงเรื่องของสงครามราคาแบรนด์เนมนะครับมีเพื่อนๆเนี่ยถามผมเยอะมากเลยถึงการขึ้นราคาของ Chanel ของหลุยส์ วิตตองว่าคุณจ๊อบมีความคิดเห็นยังไงบ้างอันนั้นเนี่ยคงต้องไปนั่งทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับหรือว่าตอนนี้มีการเปิดให้จองกระเป๋าหลุยส์ วิตตองชื่อรุ่นว่า Trio Pochette นะครับก็คือเป็นเหมือนกระเป๋าของเหมือนถ้าเป็นของผู้หญิงก็เป็นแบบเป็น multi pochette ที่แบบดังมากแต่ตอนนี้เขาออกมาเป็นของผู้ชายแล้วก็เป็นลาย Eclipse นะครับ Monogram Eclipse แล้วก็เป็น Reverse ด้วยแล้วก็ให้จองกันแบบ ลูกค้า VIP นะครับเท่าที่ผมทราบราคามาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ 13,500 บาทนะแต่ว่าให้วาง deposit หรือว่าวางเงินเต็มจำนวนนะครับเรื่อง LV เรื่องหลุยส์วิตตองเนี่ยเดี๋ยวไว้เรามานั่งคุยกันในคลิปหน้านะครับหรือว่าสงครามราคาแบรนด์เนมเนี่ยว่าในความคิดเห็นของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอีกนิดนึงครับเนื่องจากมีเพื่อนๆถามมาผมตอบไว้ในคลิปนี้เลยว่าเวลาที่เราซื้อกระเป๋ามาใหม่เนี่ยเราควรที่จะฉีดพวกสเปรย์กันน้ำหรือเปล่า อันนี้ต้องแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับเวลาที่เราฉีดพวกสเปรย์กันน้ำหรือว่าสเปรย์นาโนนะครับเขาจะทำให้ผิว texture ต่างๆของหนังเนี่ยคือเปลี่ยนไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆซื้อมาปุ๊บแล้วก็ฉีดเลยแล้วเพื่อนๆเนี่ยเอาไปขายต่อราคาก็จะตกแน่นอนนะครับแต่ถ้ามีความรู้สึกว่าซื้อมาใช้แล้วก็แบบคงไม่ขายต่อแน่ๆแล้วก็กลัวกระเป๋าเนี่ยจะเปียกฝนผมว่าก็สามารถที่จะใช้พวกสเปรย์นาโนหรือว่าให้ร้านเนี่ยเขา coating ทำให้แบบกันน้ำได้นะครับก็ช่วยป้องกันเรื่องของ น้ำหรือว่ากาแฟเวลาที่หกเลยเถอะได้นะครับแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะใช้กระเป๋าไปแบบสักพักหนึ่งก่อนครับใช้ไปจนเบื่อก่อนแล้วก็ค่อยฉีดพวกสเปรย์กันน้ำนะครับผมเองผมมีสเปรย์กันน้ำนะก็จะฉีดเวลาที่แบบมีความรู้สึกว่าเข้าสู่หน้าฝนเนี่ยอาจจะมีฉีดกันเอาไว้บ้างแต่ว่า texture ของหนังเนี่ยจะมีการเปลี่ยนอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าเวลาฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการฉีดแบบหลายๆรอบแล้วก็ทิ้งเอาไว้สักพักแล้วก็ฉีดใหม่หลายๆรอบนะครับแล้วก็ฉีดแต่ละครั้งเนี่ยจะมีอายุการใช้งานแค่สักประมาณแบบ6เดือนแล้วก็ต้องมาเคลือบใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะแชร์นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆถามอีกว่าเวลาซื้อกระเป๋าควรจะเป็นอะไหล่เงินหรืออะไหล่ทองดีนะครับ คือถ้าเป็นผมเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นผู้ชายนะครับผมก็จะใช้เป็นอะไหล่สีเงินเป็นหลักเพราะว่าเครื่องประดับหัวเข็มขัดหรือว่าอะไหล่ต่างๆเวลาที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่ของผู้ชายก็จะเป็นแบบเป็นออกแนวแบบเป็นสีเงินนะครับแต่ถ้าเกิดของผู้หญิงเนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไปแมทช์กับสร้อยคอต่างหูหรือว่าอะไหล่ของเข็มขัดที่เป็นสีทองนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ ชอบสีเงินเพราะว่าเข้ากับเครื่องประดับหรือว่าหัวเข็มขัดที่ผมมีอยู่นะครับแต่ว่ากระเป๋าบางรุ่นอย่างเช่น Hermes เนี่ยเขาก็จะมีแบบเรียกว่าเป็นบัคเงินบัคทองนะครับเป็นจากจะเลือกเป็น Palladium หรือว่าเป็น Gold Hardware เนี่ยก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมจะเลือกเป็นสีเงินเพราะว่าผมใช้แบบเข้ากับเข็มขัดแล้วก็รองเท้าแล้วก็พวก accessory อื่นๆที่ตัวเองมีอยู่นะครับนี่อันนี้ก็เป็นรีวิวแบบคร่าวๆสนุกๆนะครับก็อย่างน้อยก็มีกระเป๋า1ใบมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับยังไงได้มีโอกาสเนี่ยจะทำคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของสงครามแบรนด์เนมนะครับเพราะว่าทุกช่องเนี่ยก็ทำว่า พูดแชร์กันว่าทำไม Chanel ถึงขึ้นราคาแบบปีนี้ขึ้นสูงมากนะครับหลุยส์ วิตตองก็ขึ้นราคาแบบพอสมควรนะครับว่าแล้วหมวดของ MARTINPHU เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าถามผมเลยนะตอบแบบสั้นๆเลยผมว่าเป็นเรื่องปกติของสินค้าแบรนด์เนมมากๆครับแต่ว่าอาจจะมีมุมมองในเชิงลึกหรืออยากจะให้เพื่อนๆได้มองแบบ2ด้านยังไงเอาไว้ทำคลิปแบบอีกคลิปหนึ่งแยกดีกว่าถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะยาวจนเกินไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่ว่าไม่รู้จะรีวิวอะไรดีนะครับไม่ได้มีของมารีวิวก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับก็ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนสวัสดีครับ